Corrode แผนที่ใหม่ของ Valorant map นี้เป็น map ที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่ Valo เคยทำมา เป็นแผนที่ของชุมชนในโลกของ Omega Earth Omega Earth คือโลกอีกใบหนึ่งหรือโลกคู่ขนานกับ Alpha Earth เกม Valorant ที่พวกเราเล่นอยู่ก็ถือว่าเป็น Alpha Earth เนี่ยแหละ ซึ่งหลักฐานที่ว่าโลกของ Valo เนี่ยมี สอง โลกใน Valorant Cinematic Duality เป็นซีนที่ Phoenix เจอกับ Phoenix ตัวหนึ่งแล้วก็เริ่มสงสัยว่าไอ้เหี้ยทำไมมึงหน้าตาเหมือนกูเลยวะแล้วก็ skill เหมือนกูจนกระทั่งมันก็ได้ตัดซีนไปตอนซีนสุดท้ายก็คือเป็นซีนที่เออ Phoenix ว่าฝั่ง Omega Earth เนี่ยได้ทะลุมิติกลับมาหาโลกตัวเอง แล้วก็ไม่ได้มีแค่ Phoenix ค่ะ ที่มี agent หน้าเหมือนเราก็คือมีทั้ง Viper Jett และบาบาบาคืออยากให้ทุกคนเข้าใจก่อนว่า พวกเราที่เป็นผู้เล่น Valorant เรายืน stand อยู่ฝั่ง Alpha Earth ไม่ใช่ Omega Earth แต่อย่างใด แม้ว่าจะเป็นโลกคู่ขนานเหมือนกัน ที่แตกต่างกันก็คือฝั่ง Omega Earth เนี่ยมีความก้าวล้ำทางเทคโนโลยีมากกว่าฝั่ง Alpha Earth ของฝั่งเรานั่นก็คือว่ามันมี Radianite ที่เยอะกว่าฝั่ง Alpha Earth พอสมควร จะนำ Radianite เนี่ยไปใช้การที่เขาจะพยายามเปลี่ยนแปลงสิ่งแวดล้อม อย่างเช่น ด่าน Pearl ที่ฝั่งโอเมก้าเนี่ยได้ใช้ Radianite เนี่ยเปลี่ยนพื้นที่ที่เคยถูกน้ำทะเลท่วมอะให้กลายเป็นเมืองใต้น้ำอย่างถาวร ซึ่งการปรับโครงสร้างทางภูมิศาสตร์ด้วย Radianite เนี่ยมันบิดเบือนทางธรรมชาติอย่างรุนแรง นี่ก็เลยแสดงให้เห็นว่า Omega Earth เนี่ยใช้พลังงานเพื่อเอาตัวรอดมากกว่าคำนึงถึงผลระยะยาวทางแบบในเรื่องของธรรมชาติที่ป่านเล่าไปต้นคลิปว่า agent ทั้งสองโอเมก้าและอัลฟาหน้าตาเหมือนกัน สร้างตัวโคลนของตัวละคร ซึ่งนี่อาจจะเป็นการทดลองเพื่อสร้างนักรบสมบูรณ์แบบให้ฝั่งตัวเองอย่าง Omega Earth เรื่องธรรมชาติอะทรัพยากรเมื่อใช้แล้วมันจะหมดไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วทางโอเมก้าเนี่ยเขาใช้แบบเวอร์เกินอะเวอร์วังมึงเอาไปทำอะไรที่มันแบบพอ Radianite เหลือน้อยลงเรื่อยๆ สิ่งสิ่งหนึ่งสิ่งที่มันต้องทำก็คือการข้ามมิติไปหาฝั่ง Alpha Earth หรือฝั่งเรา เพื่อมาขโมย Radianite กลับไปใช้บ้านมัน และอุปกรณ์ที่ใช้ในการขโมยก็คือ spike ที่เราได้ทำการติดตั้งในเกมนั่นเอง อี พี หน้าจะมาบอกนะคะว่า spike มันทำมาจากอะไรและมันมีหน้าที่สำคัญยังไงในการขโมยครั้งนี้อ่ะทุกคน